มายังคะ มาแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ กลับมาพบกับหนูแดงแล้วเนาะ ช่วงนี้เนาะไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย เพราะว่าเมื่อวานนะคะก็ไปเรียนมา หนูแดงเรียนวันอาทิตย์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีรถนะคะ แต่งประมาณ สามสี่ คันเนาะ มีหลายคันเลย จะพาพี่ๆมาชมเนาะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวหนูแดงขออนุญาตแชร์นะคะไลฟ์นี้นะคะ ไปตามกลุ่มต่างๆก่อนเนาะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หนูแดงด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเอาผ้าไปเก็บก่อนนะแป๊บหนึ่ง หล่อไหมคะคันนี้ คันนี้ให้ทายว่าเป็นรถรุ่นอะไร แว็บแรกเนาะที่เห็นทุกคนต้องคิดว่านี่คือ Wildtrak แน่นอน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ คันนี้คือรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ เข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้วเนาะไปะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคันแรกนะคะ ที่หนูแดงจะพามาดูวันนี้นะคะ ก็เป็น Next Gen ในรุ่น Sport Gear Auto นะคะ ราคาตัวรถคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เพราะว่า เป็นสีส้มเนาะ คือถ้าสีส้มเนี่ยจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นสีส้ม เป็นสีเทาดำหรือว่าสีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลย กระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นทรง Raptor นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทรงยอดฮิตเลยเนาะตอนนี้ ไม่ว่าจะขับ Ford นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะขับ Ford คือตอนนี้ที่ใครซื้อ Ford Next Gen นะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนกระจังหน้าด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะ ไฟเดิมๆเลย ไฟทรง C-clamp ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลยค่ะ นี่แค่ด้านหน้าก็หล่อแล้วเนาะ แล้วก็ตรงส่วนกันชนด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีเทา high gloss แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เรียกได้ว่าเป็นสี two-tone เลยนะคะ ไฟตัดหมอก ครอบไฟตัดหมอกด้วยสีดำด้านด้วยนะคะ มา มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่า ซุ้มล้อนะคะ เรียบๆนะคะ ขนาด หก นิ้วนั่นเองค่ะ แม็กและยางนะคะ เรียกได้ว่าขั้นเทพเลยเนาะ หล่อมากๆเลย เข้ากับรถคันนี้มากๆเลยนะคะ ก็สปอร์ตคันนี้ยกก้อนหนุนรองหัวโช้คขนาด สอง นิ้วค่ะ ยางก็เป็นยาง เอ ที นะคะ ไม่ใช่ยาง เอ ที ยาง เอ็ม ที เพราะว่ายาง เอ็ม ที ดอกยางจะลึกๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นยางที่ใช้ขับนะคะได้ทางออฟโรดนะคะ แต่ว่าทางออนโรดก็ขับได้นะ แต่มันอาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะพี่ๆ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ ถ้าเทียบกับล้อแล้วก็แม็กหล่อๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของแม็กค่ะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ของ Ford Off Road นะคะ Offset ลบ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ หล่อมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะ ถ้าชอบนะคะก็แคปไว้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้หนูแดงได้เลยเนาะว่าอยากแต่งคัน อยากแต่งแบบนี้นะ อยากได้แม็กแบบนี้นะคะ มาค่ะ มาดูด้านข้าง ด้านข้างค่ะ กระจกนะคะ เป็นสีเทา high gloss คนละสีกับตัวรถ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดราวหลังคา ก็ติดตั้งให้ค่ะ ไป เราเคยดูภายในสปอร์ตกันหรือยัง เดี๋ยวพาดูกันหน่อยไหมมาเข้ามาดูกันก่อนดีกว่า นี่ค่ะสำหรับภายในสปอร์ตนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะสีดำแล้วก็เดินด้ายเนาะมีคำว่าสปอร์ตด้วย push start ค่ะมีมาแล้ว หน้าจอมาตรวัดขนาดแปดนิ้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะมี cruise control เนาะมีการล็อกความเร็วนะคะสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็รับสายนี้ก็มีมาให้ค่ะถัดมาค่ะหน้าจอกลาง ขนาดสิบนิ้วค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะสามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะตรงนี้ นี่ค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะหก speed <coughs> เบรกมือก็ยังไม่ใช่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ด้านท้ายค่ะครอบไฟท้ายด้วยนะคะครอบทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเลยนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้นะคะ Ford มีกล้องมองด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามดีไซน์ที่จับแบบใหม่เลยค่ะเป็นไงคะสำหรับรถคันนี้ สปอร์ตราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะเรียกได้ว่ารถคันนี้เนาะเรียบๆแต่งแบบว่านิดเดียวแต่ว่าหล่อปะเดี๋ยวไปดูคันของพี่กันกันดีกว่าที่หนูแดงจะส่งมอบนะคะวันที่เก้านี้นั่นเองค่ะนี่ค่ะคันนี้นะคะก็เป็นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล Plus นะคะแต่งตามโปรเลยค่ะคันนี้เรียกได้ว่าอยู่ในของแถมเลยนะคะก็ใช้เงินดาวน์นะคะเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ของแถมหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะนี่ค่ะมีในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะนี่กระจังด้านหน้าทรง Raptor ครอบไฟนะคะครอบไฟหน้า แล้วก็ซุ้มล้อหกนิ้วหมุดเงินนะคะแม็กและยางนะคะยางก็เป็นยางของ Monster เนาะเป็นยาง เอ ที แม็กขอบสิบหกนั่นเองค่ะเป็นอันนี้เป็นแม็ก ของ Cosmic สีดำด้านนะคะนี่ก็เพราะว่าพี่กันเนาะเขา request มาว่าหนูแดงพี่อยากได้สีดำที่เป็นสีดำด้านนี่ค่ะก็ดำด้านหมดเลยกระจังด้านหน้าก็ดำด้านครอบไฟหน้าก็ดำด้านแต่คือมันมันดำด้านหมดเลยก็มีแค่ ซุ้มล้ออย่างเดียวที่ไม่ใช่ดำด้านนะคะมามาดูด้านข้างตัวรถของพี่กันกันบ้างดีกว่าค่ะ ไม่ใช่ซุ้มเออด้านข้างด้านข้างตัวรถเนาะก็ในส่วนของด้านข้างค่ะก็อันนี้พี่กันเนาะเขาก็อยากให้หนูแดงออกแบบให้เนาะเป็นชื่อของบริษัทนะคะก็นี่ค่ะ โอเมก้าค่ะสีขาวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟอนต์ของ Chanel เลยนะ <laughs> เป็นฟอนต์เลียนแบบ Chanel เลย <laughs> นี่ค่ะโอเมก้าสีขาวเบ้ามือจับคิ้วกันสาดราวหลังคาหนูแดงก็ติดตั้งให้นะคะด้านท้ายค่ะก็มีคำว่าโอเมก้าเช่นเดียวกันครอบไฟท้ายไปให้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยจะไม่มีกันชนหลังเนาะแล้วก็ไม่มีที่เหยียบขึ้นตรงนี้ให้นะคะก็อาจถ้าอยากมีกันชนหลังก็จะต้องติดตั้งเพิ่มนั่นเองค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถกันดีกว่า นี่ค่ะคันนี้นะคะก็เตรียมส่งมอบและวันที่เก้านะคะก็จะไปหาพี่กันและไม่ใช่ไปหาพี่กันสิพี่กันมาหาเพราะว่าวันนั้นนะคะก็จะส่งมอบรถนะคะในโชว์รูมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถใน ไอ้นี่กันดีกว่า โรงแต่งรถว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างปะ เดินไปเลยค่ะ ตอนนี้เลิกงานกันหรือยังอะคะกี่โมงแล้วนะ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงนะ จะห้าโมงแล้วเนาะก็ใกล้จะเลิกงานกันแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็ แต่งตามโปรเหมือนกัน เอ็กซ์ แอล ที คันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ คันนี้แต่งตามโปรเหมือนกันค่ะ นี่หล่อนะคันนี้สติกเกอร์น้องหล่อมากเลย คันนี้นะคะเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แต่งตามโปรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาทำคลิปคันนี้เก็บไว้นะคะ เพราะว่าคันนี้แต่งตามโปรเช่นเดียวกันค่ะ Raptor มี Raptor มาจอดด้านหน้าสีเทานม นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ช่างนะคะ พี่ช่างเนาะ ก็กำลังมาติดนะคะ ข้อฝาท้ายแบบเหมือนโลโก้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็มีทีมช่างนะคะ มาติดตั้งนะคะ ให้ถึงโชว์รูมเลยนะคะ นี่ค่ะ รถก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ อยู่ในโชว์รูมเลยค่ะ นี่ค่ะ คันนี้ Raptor นะคะ สีเทานมนะคะสำหรับสาวก Raptor นะคะ ตอนนี้รถเริ่มทยอยเข้าแล้วนะ ถ้าอยากจะได้รถเร็วๆนะคะ ก็ต้องจองนะคะ นี่มี blind spot เนาะหล่อมากๆเลยนะคะ คือ Raptor เป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วปะเดี๋ยวไปดู Wildtrak ด้านในกันดีกว่า นี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Wildtrak นะคะ สี่คูณสอง ราคา หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันนะคะ คันนี้ก็แต่งกระจังด้านหน้านะคะ แต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ตัวอักษร Ford นะคะ เบ้ามือไม่ใช่เบ้ามือจับสี ครอบไฟหน้านะคะ ก็ครอบให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นซุ้มล้อลายฟันเฟืองนะคะ หกนิ้ว เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันดีกว่า นี่ค่ะ ช่วงล่างนะคะ ยก คันนี้ยกเนาะ ยกก้อนหนุนรองหัวโช้คขนาด สอง นิ้วนะคะ สเปคยางที่ สามสิบสามทับสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ นี่ ยาง All Terrain เนาะ ก็ดอกยางจะไม่ลึกนะคะ เป็นยางที่ขับได้ดีนะคะ ในทาง On Road แล้วก็ทาง Off Road ก็ยังขับได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ แม็กก็หล่อๆเลย Offset ลบสิบสี่ นั่นเองค่ะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ สีดำขีดเงิน เป็นไงคะ หล่อเนาะคันเนี้ย เพราะว่ากระจังด้านหน้าเขาก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าว่าเขาติดอะไรบ้าง เบ้ามือจับนะคะ ก็ติดตั้งไป roll bar ก็มีอยู่แล้วเนาะสำหรับ Wildtrak นะคะ นี่ค่ะ ครอบไฟท้ายด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ครอบฝาท้ายนะคะ แบบเว้นโลโก้ มีกล้องมองด้านหลัง มีตัวอักษรอะคริลิกนะคะ Ranger สีดำแบบนี้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูคันด้านในกันดีกว่า คันสีน้ำเงินเงินฉับเสียพูดอะไรเนี่ย คันสีน้ำเงินคันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็น cab เป็น cab นะคะ เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงินนะคะ ติดสติกเกอร์แล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนกระจังกระจังด้านหน้าไม่เปลี่ยนครอบไฟหน้านะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็กำลัง ติด liner นะคะ คันนี้ก็ cab เหมือนกัน cab เอ็กซ์ แอล ที แต่คันนี้ยังไม่ได้แต่งเลย คันนี้หล่อ หล่อมาก ใส่ชุดวายด้วยอ่ะ คันนี้เป็นสี่คูณสี่ เป็น Wildtrak นะคะสี่คูณสี่เนาะ ไม่ใช่ Wildtrak หรอ Wildtrak อ๋อ คันนี้เป็นสี่คูณสอง สิบ เอ ที หล่อมากเลยอะ เดี๋ยวต้องรีวิวนะคันนี้ เดี๋ยวหนูแดงทำคลิปออกมารีวิวนะคะ ให้ทางช่องแล้วก็ทาง YouTube ด้วยมา เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คันนี้นะคะเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ คือสีส้มเนาะสำหรับสีนี้นะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือเปล่า หนึ่งหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง เพิ่มหมื่นหนึ่งก็ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บวกเพิ่มไปอีกหมื่นหนึ่งก็เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ติดตั้งนะคะเป็นกระจังหน้า ไม่ใช่กระจังหน้าดิ ก็ถูกแล้วปะ กระจังหน้าถูกแล้ว เออ กระจังหน้าทรง Raptor เนาะ นี่กระจังหน้าทรง Raptor นะคะ ก็ตัวอักษรเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ครอบไฟหน้าไปให้ด้วย นี่ค่ะ ความหล่อของเจ้ารถคันนี้คือกันชนหน้าวายนั่นเอง นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกันชนหน้ายอดฮิตเลยนะตอนเนี้ย เนี่ย เป็นจะเป็นจะเป็นแบบว่ากันชนหน้าวายสีดำด้านเนาะ มันก็จะครอบนะคะ มาจนแบบว่าตั้งแต่ไฟตัดหมอกแล้วก็มาด้านข้างด้วย ด้านข้างก็อันนี้ก็เป็นซุ้มล้อนะคะ ที่มากับชุดวายนั่นเองค่ะ ด้านล่างของเรานะคะ ก็ อันนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ สเปคยางที่ สามสิบสามทับสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ยางก็เป็นยางไม่ใช่ยางสีแม็ก แม็กก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสิบสี่ เนาะ สีดำขีดแดงนะคะ หล่อแล้วก็เข้ากับรถคันนี้มากๆเลยค่ะ ไบเทอร์โบนะคะสำหรับคันนี้ มี blind spot มีกล้องมองรอบคัน เบ้ามือจับหนูแดงก็ติดตั้งให้นี่ค่ะ มาดูสติกเกอร์ดีกว่า รู้สึกชอบสติกเกอร์ของคันนี้มากเลยอะ วี อาร์ ดี วี อาร์ ดี อันนี้น่าแบบว่า อันนี้ก็เป็นของ ลูกค้าเนาะที่คืออย่างที่หนูแดงบอกเขาว่าสติกเกอร์อยากได้ลายไหนตัวอักษรไหนก็คือสามารถบอกได้เลยนะคะ ก็ออกแบบให้ได้เลยค่ะ มา มาดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ติดสติกเกอร์นะคะ ไบเทอร์โบนั่นเอง นี่ สีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินเนาะ ครอบไฟท้ายไปด้วย
สติ๊กเกอร์ Raptor
มี blind spot อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของ Raptor นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวอักษร Raptor เนาะ เป็นตัวอักษรไบเทอร์โบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ หนูแดงจะทำคลิปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายลงให้ในเพจให้ดูเนาะ คันนี้ Raptor สีเทานมนั่นเองค่ะ
รถสูงกว่า Raptor
ไป ก็วันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนี่ค่ะ ก็เป็นรถนะคะ ที่เตรียมส่งมอบเรียกได้ว่ามีรถนะคะ เตรียมจะส่งมอบทุกวัน แล้วก็มีรถแต่งทุกวันลง
แสดงลองยืนตรงกลางหน่อยหน้าเท่ากันเลยพอใส่ชุดวาย
ดูเป็นคนแบบตัวเล็กเลยอะตัวเล็กแบบตัวเล็กอะ
หน้าเท่ากันเลยพอใส่ชุดวาย
อันนี้ Raptor เขาใส่ชุดวายเหรอ ไม่
พอใส่ชุดวายแล้วมัน
อืม
Raptor
เนี่ยค่ะ ชอบคันไหนคะ คันนี้หรือคันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูแดงขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำคลิปนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้พี่ๆดูนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะยังแต่งไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จนะคะ จะมารีวิวให้ดูนะ เพราะมันหล่อมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ โอเคค่ะพี่ๆหนูแดงไปแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ไปเจอกันในคลิปเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไลฟ์จบแล้วก็ยังไม่แชร์ก็ไปแชร์ให้หนูแดงด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้นะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย